สวัสดีค่ะ ช่องน้องมุกตาพาเพลินนะคะ วันนี้ ออยก็ มาเป็นจิตอาสานะคะช่วยพี่ๆด้านนี้ทางนี้เนาะนะคะ เพราะว่า ตอนนี้นะคะน้ำไฟยังไม่สะดวกเท่าไหร่ที่ โคกหนองนาเนาะนะคะ ที่เราจะรอรับ FC แล้วก็หลายๆท่านนะคะ ที่จะมา ร่วมส่งองค์ปู่ที่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้คือออยมาตักน้ำนะคะ FC ซอยกันเด้อนะคะ ซอยเพิ่นอันใดบ่ได้หลายก็ซอยในจังหน่อยก็ยังดีเนาะนะคะ เนี่ยนะคะนะคะ ก็กับครอบครัวก็มารับองค์ปู่เช่นกันนะคะ ตอนนี้ก็ตักน้ำก่อนนะคะ ไปใส่ห้องน้ำเนาะนะคะรอรับแขกนะคะ จะได้ช่วย นะคะ พี่ๆอีกทางหนึ่งค่ะนะคะ ตอนนี้ก็ได้2-3คู่ถังแล้วนะคะ FC ห้องน้ำนะคะก็อยู่ตรงนี้เนาะนะคะ นะคะก็ซึ่งในการเดินทางที่อาจจะไปเอาน้ำมันก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะจะมีลุงจิมมี่นะคะ มีอแอลนะคะ แล้วก็คุณป้าท้ายบ้านนะคะค่ะ ก็ครอบครัวเราด้วยนะคะ ช่วยๆกันนะคะ ดูแลคนละส่วนนะคะ แบ่งหน้าที่กันเนาะนะคะ เอา เฮาเป็นวัยรุ่นเฮากระตักน้ำตัวเนาะไอซี่เนาะนะคะ นะคะเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราแล้วก็พี่ๆด้วยนะคะ นี่ค่ะทางที่4แล้วนะคะ ตอนนี้ เดินต่อค่ะเดินต่อ ไม่เป็นไรค่ะ ใคร เรียบร้อยนะคะ เต็มเรียบร้อยค่ะนะคะ ก็ นะคะเดี๋ยวเรามาดูป้าไทยบ้านกัน นะว่าเพื่อนทำอะไรกันต่อเนาะ ฮะ ป้าไทยบ้านทำอะไรคะ หลังจากที่เรา ทำน้ำเสร็จแล้วนะคะเราช่วยตัวเองใช่ไหมแม่เก็บเลย
ไม่รู้นี่มันใช้ได้
นี่ยังไงคะ
จ้าหนูนึกแล้วสวัสดีค่ะภาษา
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ไปนู่นกับเขาเลยเหรอป้า
ไม่ไป มัน ภาษาพาดำนาตรงนี้
กาดา
หว่านปุ๋ย อ๋อเมื่อวานปุ๋ยแล้วใช่ไหม อุ้ยไป ทำคลิปหว่านปุ๋ย
ไหน ไหน
เอาไปสาร
เดี๋ยว แป๊บนึงอันนี้เราเสร็จยังนี่
ฮะ
เราเรียกเราบ่เนี่ย
เราไปนู่นก่อน ตามภาษาไป อ่ะ มา stop
ค่ะค่ะก็
อนุญาตใส่รองเท้าป้าแตนไปเนอะป้าแตนขออนุญาตนะ
ป้าขยะอยู่ข้างในค่ะ
ฮะ
ขยะ
ขยะก็เก็บใส่ถุงดำเลย
อ๋อนู่นเห็นแล้วเห็นเจอแล้ว
อะไรที่ว่าเราใช้ไม่ได้เราก็เก็บทิ้งเลยไม่ต้องถัง
ได้ค่ะ
โอ้ รองเท้าดำปี ไม่รู้จะเก็บรองเท้าไป อันไหนที่ว่าเรา
ค่ะ
ทิ้งเลยไม่ต้องถาม
โอเคอันไหนที่แบบว่าโอเคเราก็ทิ้งอันไหนที่เก็บไว้ก็ควรเก็บเนาะ
จ้าสวัสดีจ้า
นะคะได้
ได้วันนี้แหละแต่ไม่รู้ว่าตอนไหนนะ ต้นคืนแรก ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขาไม่ได้ให้ไลฟ์สดเขาให้ทำแต่คลิปหนูก็เดาไม่ออกเหมือนกันแต่รู้ว่ามาวันนี้
แต่ว่าตอนนั้นยายเบิ่งในโทรศัพท์ ขึ้นช่วงที่สามได้ไปอยู่แต่ยาย
ก็ถ้าเขาพร้อมเขาก็จะมาแต่ก็ให้คำตอบไม่ได้ว่ามากี่โมงแต่รู้ว่ามาวันนี้แหละ แล้วน้ำเอาหยิบกินได้ที่ถังนะ
ค่ะ ถ่ายค่ะ ถ่ายตรงนี้ อันนี้นะคะ FC แล้วก็จะมาจัดรอพี่ๆเนาะนะคะ
เบิ่งอยู่ได้ ตอนมาน่ะเพิ่นยกขึ้นตอนที่สาม
อันนี้ครับได้ เขาบ่ได้ไล่
นะคะสำหรับตรงที่ครัวเนาะนะคะ ก็โอเคแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ แล้วก็ ทำให้พี่แบบหยิบจับง่ายขึ้นเนาะนะคะสำหรับการ มาทำครัวนะคะ ถึงแม้เราจะไม่ค่อยได้มาทำกับข้าวช่วยพี่ๆนะคะ แต่เราก็เป็นคนมาดูแลความสะอาดช่วยก็ดีนะคะ FC นะคะ จะได้ให้พี่ๆแบบหยิบจับใช้สอยได้สะดวกสบายขึ้นเนาะนะคะ ค่ะนะคะ ก็สะอาดสะอ้านหูตาด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวมุกตาพาเพลินด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ